พระอาจารย์ครับอ่า
เจน
คือ คือผมเคยถามพระอาจารย์เที่ยวหนึ่งแล้วแต่ถามวันนั้นน่ะยิงพลาดเป้าไม่ไม่เจอแก่นไม่เจอกระพี้เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้กลับไปไคร่ครวญแล้วมาถามใหม่แต่พูดเรื่องขันธ์ห้านี่แหละครับ
อ่า
ผมได้แยกธรรมะพุทธองค์ออกเป็นห้าส่วน
อ่า
แล้วก็ไคร่ครวญไปอย่างละส่วนส่วนไป
อืม
รูปที่นั่งอยู่เนี้ย มหาภูตทั้งสี่ คือรูปมีห้า อายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกาย
อืม
ห้าอายตนะนี้เวลาหลับจะหลับตามจะดับ
อืม
ถ้ารวมใจด้วยเรียกนามรูป ใจคือธรรมารมณ์ทั้งหมดเลยเรียกมโนด้วย
อืม อืม
เพราะ ใจกระทบกระทบกับธรรมารมณ์เรียกมโน
อืม
ส่วนห้าอายตนะนี้ท่านเรียกจักขุ
อืม
วิญญาณโสตะฆานะชิวหากายะ
อืม
ทีนี้ ไม่มีอายตนะหกช่องทางแล้วก็จะมี ผัสสะ
อืม
ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดกรรม ที่เกิดจากผัสสะมีอยู่ห้าอย่างเออสี่อย่าง รูป เวทนาสัญญาสังขาร ใช่ไหมครับ
อืม
รูปก็คือกรรม
อืม
รูปเกิดจากผัสสะ
ใช่
ก็กรรมนั่นก็จะมีสามอย่าง กรรมเลวดีปาณีต
อืม อืม
ถ้าเป็นผืนนาก็สามอย่าง
อืม
เป็นภพก็สามภพ ในรูปนี้
อืม ใช่
เวทนาก็เกิดจากผัสสะ
อืม
เวทนาคือความรู้สึก เกิดจากผัสสะ
อืม
ก็จะมีสอง สาม สี่ ห้า หก
อืม
สิบแปด สามสิบหก ร้อยแปดอันนั้นมันต้องแกะอยู่
อืม
ยังแกะอยู่ เวทนาเกิดกรรมเกิด
อืม
เวทนาดับกรรมดับ
ใช่
ก็จะมีกรรมสามอย่างแบบแบบ รูปวิจคู่เนี่ย
อืมใช่
สามอย่าง สัญญาก็เกิดจากผัสสะ
อืม
สัญญาใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์
อืม
เกิดจากผัสสะเป็นกรรมด้วย
อืมใช่
กรรมสามอย่างเหมือนกัน
ใช่ใช่
กรรมสามอย่าง เอ่อ สังขารก็เกิดจากผัสสะ
อืม
สังขารนี่กระทบกันระหว่าง ใจกับธรรมารมณ์
อืม
สังขารจะปรุงแต่งในหกเรื่อง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เกิดจากผัสสะเป็นกรรมอีก
ใช่
เวลาเรานอนหลับ ห้าช่องทางนี้ดับ
อืม
ใจยังอยู่
อืม
ปะทะธรรมารมณ์
อืม
สังขารปรุงแต่งถ้าถ้าเกิดที่สัญญาก็ฝันไปในอดีต
อ่าฮะ
เกิดที่สังขารก็ปรุงแต่งไป
อ่าฮะ
กายเนี่ย ไม่มีอะไรเลยทื่อๆนอนอยู่
ใช่
ห้าช่องทางนั้นดับไปแล้ว
อืม
แล้วทีนี้วิญญาณรู้อะไรวิญญาณก็รู้อยู่หกอย่างเนี้ย
อืม
รู้อยู่ในภาษาทั้งหก
อืม
ไปตั้งตรงไหน รู้ตรงนั้นเป็นภพเป็นกรรม
อืม
โลกธาตุนี้ตกอยู่ในตรงนี้เองตกอยู่ในจุดนี้หมดเลย
อืม อืม
พุทธองค์จึงให้ให้ควรเลี่ยงปฏิจจสมุปบาทขันธ์ธาตุอายตนะปฏิจจสมุปบาท
อืม อืม
อันนี้เป็นคำตอบทั้งหมดเลยตอนนี้พระอาจารย์พูดก็ออกจากตรงนี้
อืม อืม
ออกจากขันธ์ห้าตรงนี้
ใช่
จะดับขันธ์ห้าตรงนี้ต้องดับที่สลายตนะหรือโยนทิ้งสักแต่ว่ารู้
อืม อืม
อานาปานสติก็ดึงจิตกลับมา
อืม
แต่ก็ยังมีวิญญาณเข้าไปรู้อยู่ดี
อืมอืม
ต้องวางวิญญาณอย่างเดียว
ใช่
ผิดตกตรงไหนบ้างอาจารย์
ดีมากนะ ดีมากนะ
เออก็ว่าพระศาสดาพูด
เข้าท่าเข้าท่า ดี
พูดไว้สามอย่างหนึ่ง
อ่า
รูปเนี้ย เป็นที่ออกของโลกอ่าผมสะดุดเลยตรงเนี้ยมันเป็นที่ออกของโลกได้ไงสอง
อ่า ใช่
ทำไมพระพุทธองค์ถึงให้ให้ควรเรื่องนี้ขันธ์ธาตุอายตนะปฏิจจสมุปบาทคือมันเชื่อมกัน
อ่า อ่า
ธรรมะนี่จะไหลมาเชื่อมกันเองถึงแยกออกก็ไหลมาเชื่อมกัน
อืม
ทีนี้ก็นี่คือ ทุกสมุทัยนิโรธ
อืม
ไอ้มรรคคือออกจากตรงนี้เป็นมรรคที่ใครควรเนี่ยเป็นมรรคให้หลุดจากสามตัวนี้อันนี้ถูกไหมครับอาจารย์
อืม อ่า อ่า ดีดี เริ่มชอบละเริ่มชอบ
ผมผม ผมคิดว่าพระอาจารย์เนี่ย
อ่า
ผู้เป็น เจ พี รู้อยู่ในธรรมเนี้ย ก็อยากจะพูดถ้าพระอาจารย์พูดเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยผมจะพูดด้วยคือคือจะให้พระอาจารย์ชี้ทางให้ไงพระอาจารย์เป็นผู้ชี้ทางอยู่แล้ว
อ่า อืม อ่า อ่า อ่า
มีใจเป็นเปี่ยมไปด้วยเมตตาอยู่แล้วย่อมชี้ทางให้สัตว์ เนี่ย
อ่า
<laughs> ให้ออกจากโลกนี้
อ่า อ่าฮะ อ่า ดีนะดีนะยมสรุปดีนะ อ่า
อันนี้อันนี้ยกแค่หัวข้อนะครับจริงๆให้ควรนะ
เออนี่แค่หัวข้อเนี่ยนี่นี่แค่เขาพูดหัวข้อนะก็
ให้
work นะเอ่ออาตมาพยายามจะจับว่าพระหลุดตรงไหนไม่มีนะอ่าใช้ได้นะ
มันมันเชื่อมไปหมดนะแต่ไอ้ไอ้ไอ้
อ่า
เมื่อกี้เนี่ยอะไรนี่ที่ว่าอนัตตาใช่ไหมก็นี่อนัตตาตรงๆเลยเกิดขึ้นตั้งอยู่แต่ไปของรูปเวทนาสัญญานี่อนัตตา
อ่าฮะ ใช่ อ่าฮะ
ไอ้ตกสู่ครรภ์มารดาเมื่อกี้ก็ก็ถูก วิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์น่ะ
อืม ใช่
นามรูปปรุงตัวได้เลยอาจารย์ยังดับอยู่ทั้งห้าทางของกายเนี่ยยังดับอยู่ตอนนั้น
อืม
ยังไม่เปิด แต่ใจน่ะมันปรุงตัวอยู่ในธรรมอารมณ์ไอ้สี่ขันธ์เนี่ยปรุงตัวตลอดตกจากครรภ์มารดามาก็อาจารย์เจ้าพระต้องเปิด
อ่า คือเห็นหุ่นโยมเนี่ยไม่ให้เลยนะ หุ่นไม่ให้เลย
แต่ก่อนผมกินเหล้าเยอะ
นั่นน่ะสิโอ
ฆ่าสัตว์เยอะ
้เออ
อ่าทองข้าอาจารย์นี่ที่แรกห้านาทีไม่รู้เรื่องเลยอสิงนี้สิง
เออแต่เอ๊ะพูดธรรมะมาพระเจ้าถึงบอกไง ว่าถ้าพูดเป็นธรรมเป็นวินัยนะ เออก็ก็เรียกว่าเออน่าเคารพใช่ไหมอ่า เอ่อภิกขุนานาสังวาสอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาพูดเป็นธรรมเป็นวินัย นะนี่ใครก็ไม่รู้ มอมแมมมาใช่นะ คุณเหมือนขี้เหล้าอ่ะนะ
ขี้เหล้าจริงๆขี้เหล้าจริงครับผมขี้เหล้าจริงๆ
แต่เอ๊ะพูดเป็นธรรมเป็นวินัย
ฆ่าสัตว์มากด้วย
อ่าอันนี้โอ้น่าฟังแล้วโยมน่ารักขึ้นทันทีเลย นะ
คือคือไม่อยากมาเกิดอีกครับพระอาจารย์
เออดีดี แสดงว่าขี้เหล้าก็ฟังธรรมะเป็นนะ แล้วก็เข้าใจธรรมะได้นะ
ไปคุย
เนี่ยคนเราถ้าตั้งใจฟังนะ <coughs> ดีๆเนี่ย นะเชื่อมโยงธรรมะได้สรุปได้อะไรได้นะอืมเนี่ยดีมากเลย นะ <laughs> อนุโมทนาด้วยนะเยี่ยมเยี่ยม
สาธุ
อืม <laughs> แล้วพูดหลายเรื่องด้วยนะพูดแล้วน่าชวนหลงนะ แต่แต่ไม่หลงนะเนี่ย <laughs> อืม ได้ได้เก่งเลย